สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปที่จะเล่าถึงการทำงานเป็นฑูตอารยสถาปัตย์ แต่ตอนนี้อยู่ในช่วง work from home เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้ไม่ได้ออกไปสำรวจสถานที่ต่างๆ องุ่นเลยนำภาพกิจกรรมที่ผ่านมาจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเป็นการสื่อสารออนไลน์ นี่ก็จะครบหนึ่งปีแล้วก็เหมือนเป็นการสรุปการทำงาน เพราะองุ่นก็พยายามเรียนรู้งานแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ เผื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันความคิดเห็นกันได้ โดยงานนี้เริ่มจากที่องุ่นเคยไปอบรม Friendly Design Expo
ที่มีการให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และคนทุกเพศทุกวัย ต่อจากนั้นมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล นำโดยคุณกฤษณะ ละไล ได้ร่วมกับสายการบินแอร์เอเชีย สนับสนุนการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ภายใต้การกำกับดูแลของกรมจัดหางาน ที่จะตรวจสอบการจ้างงานมาตรา สามสิบห้า ตามกฎกระทรวงแรงงานที่กำหนดให้หน่วยงานของรัฐและเอกชน ถ้ามีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไป ต้องรับคนพิการเข้าทำงาน หลังจากที่องุ่นไปเซ็นสัญญาได้รับการจ้างงานแล้ว ก็มาเริ่มทำงานในพื้นที่จังหวัดแพร่
วันนี้เริ่มทำงานวันแรกกับฑูตอารยสถาปัตย์ มาขอใบรับรองของ พอ มอก่อน เพื่อจะไปตรวจสถานที่ต่างๆได้ง่ายขึ้น ปะ
พอการจะไปสำรวจสถานที่ต่างๆ ก็ต้องมีการขออนุญาต จึงใช้ใบรับรองของพม.เพื่อขอความร่วมมือและเป็นสิ่งยืนยัน เช่นเดียวกับที่ต้องแสดงบัตรประจำตัวทูตอารยสถาปัตย์ในการทำงานทุกครั้ง โดยจะเน้นเริ่มที่แหล่งท่องเที่ยว และอาคารสถานที่สาธารณะ แล้วให้ข้อมูลด้วยการเจรจาอย่างเป็นมิตร เพื่อจะได้มีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นที่จอดรถ ทางลาด ลิฟต์ ห้องน้ำ และป้ายสัญลักษณ์จากการทำงานที่ผ่านมา สถานที่ที่ได้รับความร่วมมือในการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกมากๆ ก็คือวัดพระธาตุช่อแฮ ด้วยองค์พระธาตุและอุโบสถอยู่บนเนินเขา ต้องเดินขึ้นบันไดหลายขั้น ตามรูปแบบสถาปัตยกรรมโบราณ แต่ด้วยความใส่ใจของท่านเจ้าอาวาสที่เห็นญาติโยมคนแก่คนพิการขึ้นไปทำบุญลำบาก จึงได้มีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกันโดยท่านเจ้าอาวาสบอกว่าด้วยจิตศรัทธาของคนที่ช่วยกันบริจาคและทำกันขึ้นมาเอง อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง จึงได้มอบคู่มือการออกแบบอารยสถาปัตย์ไว้ปรับปรุงแก้ไข เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน การทำงานเป็นทูตอารยสถาปัตย์จึงมีหน้าที่สำรวจให้ข้อมูล และขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และเผยแพร่ความรู้ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ให้สังคมได้รับรู้เลยมีการจัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์เปิดเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลจังหวัดแพร่ โดยทีมรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อ และเครือข่ายทูตอารยสถาปัตย์ภาคเหนือ องุ่นเลยได้ลุยงานใหญ่ตั้งแต่แรก ก็ต้องขอคำแนะนำพร้อมกับลงมือทำงานด้านต่างๆไปด้วยเลย ทั้งเรื่องเอกสาร กำหนดการ หนังสือเชิญ การติดต่อผู้ร่วมงาน การขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และการประสานกับสถานที่ เพื่อเตรียมความพร้อมร่วมกันสนับสนุนกิจกรรม แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายมาให้ต้องพัฒนาตัวเอง ในส่วนที่ยังทำได้ไม่ทั่วถึง จึงต้องขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนช่วยให้งานดำเนินไปได้ด้วยดี แล้วต่อมาด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ไม่สามารถออกไปสำรวจสถานที่ต่างๆได้ จึงปรับการทำงานเป็นรูปแบบออนไลน์ ทั้งการติดต่อประสานข้อมูล ติดตามความคืบหน้า และการประชุมทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีการจัดทำเพจ เฟซบุ๊ก ทูตอารยสถาปัตย์จังหวัดแพร่ ขึ้นมาเพื่อแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับอารยสถาปัตย์ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเปิดการท่องเที่ยว รวมถึงการช่วยประสานให้คนพิการในจังหวัดแพร่ได้เข้าถึงวัคซีน องุ่นก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วเพื่อป้องกันตัวเองในการออกไปทำงานต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดทำโดยพมจ.บรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย ช่วงนี้เป็นการถอดบทเรียนประสบการณ์การทำงาน
ในงานนี้จัดขึ้นเพื่อให้นายจ้างและลูกจ้างคนพิการได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าการทำงานที่ผ่านมามีปัญหาหรืออุปสรรคอย่างไรบ้าง เพื่อที่ทางพมจ.ศูนย์บริการคนพิการและจัดหางานจะได้ช่วยเหลือให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของคนพิการสำหรับการทำงานขององุ่นด้วยข้อจำกัดในร่างกายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จึงต้องให้พ่อแม่คอยไปส่ง
นี่นะ เพราะว่าขึ้นเองไม่ได้ เป็นบันไดก็เลยให้แม่ขึ้นไปถ่ายรูปมาให้
แม่จึงเป็นทูตอาสาช่วยทำงานด้วยกันมาตลอด แล้วก็เป็นการได้ออกไปเที่ยวด้วยกัน แม้ว่าด้วยการทำงานจะต้องเจอกับความยากและเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ก็มีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นระหว่างทาง แล้วยังเป็นความสุขใจที่ได้มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
กลับถึงบ้านแล้ว อุ๊ย ลืมถอดหน้ากากอนามัย ก็ถึงบ้านแล้ว วันนี้ไปทำงานก็สนุกสนานดีได้ทั้งทำงานแล้วก็ได้เที่ยวด้วย แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้มีแรงตัดต่อวิดีโอมาแบ่งปันอีกเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ